คือคลิปนี้เราจะมาเป็นวิทยาทานให้กับทุกคนว่าเนี่ยการบินช่วงนี้คือเขาต้องบินยังไงบ้างนะคะอันดับแรกเรามาถึงเนี่ยคือเราจองของเวียดเจ็ตเอาไว้นะครับคือลูกค้าจองให้เนาะเครื่องเอียงมากตอนนี้ทุกคน อะไร ไปไหนโอเคลาก2ใบอันนี้เราอยู่สนามบินนะฮะยกของก่อนเลยกระเป๋าด้วยหมดเลย ทุกคนวางโทรศัพท์ไว้นี้ก่อนนะทุกคนก็จะอยู่จะเห็นนะ อ่ะ ไป บ๊ายบาย เป็นไงทุกคนเข้าในอุโมงค์เป็นไงบ้าง <laughs> อันนี้คือเราเอากระเป๋าใส่ก่อนเลยเพราะว่ามากันแค่2คนเนาะ เลยจ้าสบายหน่อย ไปเช็คอินกันเฮ้ยยังไม่ได้เปิดคลิปเลยทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งมะอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปไหนกันคุณโน
จะไปสุวรรณภูมิแอร์ไลน์
ใช่ สุวรรณภูมิก็คือจะไปที่กรุงเทพนั่นเองนะครับนี่ไงเวียดเจ็ตคือคลิปนี้เราจะมาเป็นวิทยาทานให้กับทุกคนว่าเนี่ยการบินช่วงนี้คือเขาต้องบินยังไงบ้างนะคะอันดับแรกเรามาถึงเนี่ยคือเราจองของเวียดเจ็ตเอาไว้นะครับคือลูกค้าจองให้เนาะเช็คอินที่เคาน์เตอร์ 21 ถึง 23 อันนี้เราอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะคะเคาน์เตอร์เราที่จะเช็คอิน 21 ถึง 23 ของเวียดเจ็ตนะเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เช็คอินออนไลน์นะคะทุกคนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าสัมภาระมันโหลดได้หมดหรือเปล่าไม่งั้นก็จะต้องซื้อเพิ่มเนาะไปจ้า ลงเลย นั่นไงที่เคาน์เตอร์ที่แบบคนเยอะๆ 16 ถึง 30 ใช่อันนี้ไปกรุงเทพครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่ 5-6 มั้ง
5-6 แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ปกติไปรถไฟ
อันนี้ยี่ห้ออื่นยี่ห้อ
ไม่เคยขึ้นแบรนด์นี้ก็คือเวียดเจ็ตไอ้สายการบินไม่ใช่แบรนด์แต่เอาจริงๆเมื่อกี้ตอนเราเข้ามาเขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรเยอะเนาะแค่ตอนเข้าสนามบินมีให้สแกนแล้วก็ล้างมือ2อย่างต้องบอกว่าเราอ่ะบินบ่าย
อืม
3:30แต่ว่าอันนี้คือเรามาบ่าย 2แล้วก็ปกตินะทุกคนเพราะว่าปกติเวลาบินให้มาก่อนประมาณ2 ชั่วโมงคืออย่างต่ำใกล้แล้วนะครับทุกคนสิ่งที่พวกเราเตรียมไว้เนี่ยก็จะเป็นตัว
แบบ
hard ticket ตัวอิเล็กทรอนิกส์นะอันนี้ตามตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับมาเช็คอินก่อนเลยจ้ะถ้ายังไม่ได้เช็คอินเวียดเจ็ตนะจ๊ะ อันนี้วางข้างบนได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้วางข้างบนนะทุกคนเพราะว่าน้ำหนักเกิน <laughs> หมายถึงคนเนี่ยน้ำหนักเกิน
บ๊ายบายเจอกันกรุงเทพ
ไอ้พวกกระเป๋าบ๊ายบาย อันนี้คือเอาสัมภาระไปโหลดนะฮะนี่คือจุดนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งบ่าย 2เราขึ้น 3 ทุ่ม
แล้วก็ข้าวกินหรือยังคะแล้วก็ขนมปังลืมที่โรงแรมค่ะ
ลืมเหรอแต่ประเด็นก็คือคนถ่ายอ่ะอิ่มแล้วอ่ะอิ่มแบบโคตรโคตรอ่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเราน่าจะต้องเดี๋ยวตอนพอเราจะขึ้นเราก็ต้องขึ้นทางนี้
<laughs> กินแล้วอิ่ม เฮียนะ นี่ไงเด็กๆนี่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 
ไหนเออ
นี่นี่
ไหนเด็ก
นี่
ไหนเด็ก ไหนวะ
อยู่ตรงกลางนั่นนั่น
แล้วเขาจะถือขึ้นเครื่องยังไงอ่ะ
แล้วเขาก็ดูตอนนี้ไง
สอด ยกมือแบบนี้เลย
ไม่ใช่ก็เอาอันเดียวเลยแล้วก็ให้เด็กอื่นต่อ
อ๋อนึกว่าให้ เพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่ว่ากินไม่หมดนะแต่ว่า
ก็กินไม่หมดนั่นแหละ
<laughs> คือมันเยอะไปไงเราคิดว่าจะลงไหน
<chuckles> เออ เดี๋ยวปวดฉี่ล่ะ
เออกลัวปวดฉี่แต่ว่าให้
กล่องเดียวพอ
เออ
<chuckles>
ได้ อ๋อ
<chuckles>
ได้ครับ น่ารักน้องน่ารักมากเดี๋ยวเราหาเด็กอีกไหนนะ
ไหนแล้วนะเมื่อกี้นู้นข้างใน
เมื่อกี้ เปิดนั่นแหละ
ไปใกล้ๆ
เนี่ย อ๋อนี่ไง
นี่อันเดะ
อันนี้ ก็คือกลายเป็นตอนนี้มงลง
<chuckles> ใส่มงให้หน่อยค่ะคนตัดต่อ
มง อันนี้ อันนี้ ที่น่ะมีตัวสื่อแล้ว
<chuckles> เอาเลยเอาเลย
ย่อ
แบ่งให้อเดะกินด้วยนะ <laughs>
เหลือที่สองอัน โอเค ครบแล้วมงลง
มงลง
มงลงเต็มที่เราจะนั่งไหนต่อดี
มง นี่ไง Amazon หรือว่าเธอจะไปนั่งไหนหรอ
นี่ไง มันบรรยากาศกว่านะ
ได้เลยซื้อน้ำตรงนี้ไปตรงนี้ได้ไหมกูอยากกินชาเขียวไม่เป็นไร
เอองั้นฉันซื้ออัน
เออนั่งในนี้ก็ได้
เออนั่งก่อน โอเค ตอนนี้ฟานก็มานั่งกับเพื่อนนะครับที่ Black Canyon มันจะเป็นร้านเนาะระหว่างที่รอเช็คอินนะครับ เพราะว่าเราเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับจะถึง flight แต่ว่าเดี๋ยวสักก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ไปเช็คอินแล้วแหละนะฮะทุกคน เดี๋ยวจะมาสรุปนะครับทุกคนการเดินทางการบินในประเทศนะ ในช่วงนี้ต้องทำยังไงบ้าง ก็อย่างแรกเมื่อกี้ของฟานอะคือสิ่งที่ต้องยื่นตอนที่เราเช็คอินอะก็คือบัตรประชาชนแน่นอนอยู่แล้วนะบัตรประชาชน แล้วก็ฟานอะฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มนะครับทุกคนเขาก็จะให้เราโชว์ให้เขาดูนะครับในแอปหมอพร้อมนี่นะครับประวัติการรับวัคซีนเนาะส่วนเพื่อนของฟานน่ะโนเขาเคยติดโควิดมาก่อนแล้วตอนนี้ก็คือหายแล้ว ก็คือฉีดวัคซีนเข็มแรกปุ๊บติดโควิดแล้วก็มันจะฉีดต่อมันต้องรอเวลาประมาณกี่เดือนนะรอกี่เดือนนะจะฉีดเข็มต่อไปได้
สาม
3 เดือนถึงจะฉีดเข็มต่อไปได้เนาะก็เลยต้องใช้เป็นใบรับรองแพทย์นะครับว่าเราเนี่ยเคยติดโควิดแล้วก็หายแล้ว2อย่างนี้
ภายใน ก็คือภายใน3 เดือนอะ
ใช่
ก็คืออยู่ใน3 เดือน
3 เดือนนี้ยังไม่ต้องฉีด
แต่ถ้าเกิน3 เดือนแล้วไม่ฉีดถ้าไม่ฉีดอะก็คือขึ้นไม่ได้
ก็ต้องไปฉีด แต่ถ้าเกิดว่าครบ2เข็มแล้วติดอันนั้นคนละเรื่องใช่ไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงใช่ไหม
สองเข็มแล้วติดก็เรื่องใหม่ก็คือต้องเอาใบรับรองแพทย์มา
ใช่ก็สรุปก็คือคนที่เคยติดโควิดยังไงก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์มาเขาก็จะให้เป็น boarding pass มานะนี่2อันแค่นี้เลยก็ไม่มีอะไรมากประมาณนั้นงงไหม <laughs> ถ้างงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะไม่แน่ใจว่าอธิบายงงหรือเปล่าโอเคทุกคน เจอกันชิลเสร็จแล้วตอนนี้บ่าย 3แล้วนะครับทุกคนเราจะไปเช็คอินกัน เอ้ยเช็คอินแล้ว <laughs> ไปขึ้นเครื่อง ไปรอขึ้นเครื่องนะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเครื่องกันแล้วนะอยู่นี่ ต้องเอากระเป๋าไปเลยกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะ ครับ ขอบคุณครับไปจ้า นี่นะฮะทุกคนเขาก็จะฉีกตั๋วไว้อย่างนี้ ทุกคนนึกถึงตอนสมัยที่ฟานแบบทำ vlog ขึ้นเครื่องบินอะตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ที่มีกันสั่นเว้ยกล้องสั่นมากจริงๆอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ลอดอุโมงค์53ทุกคนงงมากความโก๊ะของตัวเองก็คือ <laughs> อยู่ที่5แต่ไป18แล้วงงมากนะวิวสวยมากเลยดูดิ จากที่แบบว่าบินตอนนี้นะฟานก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบยุ่งยากขนาดนั้นนะครับก็แค่ว่าอาจจะต้องศึกษาก่อนนะในการที่จะมาเนาะแต่หลักๆคือสำคัญเลยก็คือวัคซีนต้องฉีดให้ครบก่อน2เข็มใครที่ติดโควิดเนี่ยใบรับรองแพทย์ก็สำคัญเหมือนกันนะครับลองศึกษาดูเนาะปกติเขาจะบอกว่าเวียดเจ็ตอะ late ง่ายอะไรเงี้ยแต่เราโชคดีที่ไม่โดนไม่ late นะก็ปกติเลยตามเวลาเป๊ะเลย
วิธีรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มทั้งสองด้านเข้าด้วยกันปรับชนะเทพฟริจัว
เครื่องจะขึ้นแล้วขึ้นอยู่ เสียวมาก ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เครื่องเอียงมากตอนนี้ทุกคน
ยานสุวรรณภูมิค่ะ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือ 16:55 น.อุณหภูมิภายนอก 33 องศาเซลเซียส เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณานั่งประจำที่ รัดเข็มขัดนิรภัย ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้
ทุกคนมันมีอะไรออกมาจากช่องแอร์ หรือว่า นี่มันจะเป็น
ผีในช่อง
คนล่าสุดหากระเป๋าไม่เจออะ อยู่ไหน ข้างไหนอะ ด้านในไหมใช่ไหมเออบอกแล้วว่าอยู่ข้างในถึงแล้ว ใส่รถเข็นละจ้านี่อยู่สุวรรณภูมิแล้วนะครับทุกคนจะบอกว่าเหนื่อยมากไม่ใช่เหนื่อยอะไรนะแบกกระเป๋าอันนี้คือเดี๋ยวเราไปเอาสัมภาระนะครับเนี่ยสุวรรณภูมิแต่ถ้าดอนเมืองอ่ะเราต้องลงที่สนามแล้วก็นั่งรถบัสมาที่สนามบินอีกทีนึงมีบันไดเลื่อนละ อุ๊ย อย่างเขาเดินกันเราขี้เกียจเปล่า
ใช่
<laughs> ไม่ปฏิเสธเลยเหรอ <laughs> คือแบบเห็นวิวอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยใด คนวิวข้างหลังสวยมากดูดิแต่ประเด็นคือ <laughs> ยังไม่ศึกษาเส้นทางเลยว่าจะไปที่พักยังไง <laughs> Google เท่านั้นอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเรามาถึงประมาณ5โมงพอดีนะครับทุกคนจริงๆอ่ะระยะเวลาในการขึ้นเครื่องอ่ะทุกคนมันประมาณ40นาทีแต่ว่าเราตีเป็นชั่วโมงนึงแล้วกันกว่าจะมาถึงอ่ะจริงๆเลยนะก็เย็นละเย็นละนี่นะฮะรับสัมภาระ นี่เลยจ้าไปสุวรรณภูมิใหญ่จริงนะ <laughs> เหนื่อยมาก เดินทางไม่ใช่เดินทางแบบนะเดินอะเดินเท้าอะเหนื่อยมาแล้วนะฮะกระเป๋าของคุณโนโน่ปุ๊บอึ๊บอีกอันหนึ่งฮะอีกอันหนึ่งฮะเหรอฮะอันนี้ของคุณอัลฟาฟาอันปึ๊บปุ้ม อ่ะยกชึก โอเค สิ้นสุดทริปการเดินทางกลับบ้านไป ไม่ใช่ใครที่แบบว่ามีปัญหาในการเดินเหมือนฟาอันน่ะก็อยากจะขอรถเข็นก็สามารถขอได้นะครับแต่ว่าฟาอันยังไหวอยู่ยังโอเคอยู่นะฮะเดี๋ยวถ้าจะล้มเนี่ยเดี๋ยวค่อยเรียกนะเรายังไหวอยู่ต้องหาที่นั่งนะฮะ
ทางไหนตรง
ตรงเลยได้นั่งสักทีนะฮะทุกคนเมื่อยมากอ๋อน่าจะได้เวลาปิดคลิปนี้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฟาอันอยู่ที่ถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งหาข้อมูลว่าเดี๋ยวจะไปที่พักยังไงต่อนะครับทุกคนรีวิวหน่อยสิว่าการเดินทางบินช่วงนี้เนี่ยมันยุ่งยากไหมอะไรยังไง
มันไม่ได้ยุ่งยากถ้าของเราไม่เยอะ <laughs> ถ้าของเราเยอะอะก็ต้องแบบเผื่อกำลังนิดนึงแล้วก็เดินไกลมาก
เออ เออ แล้วในเรื่องของแบบวัคซีนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
วัคซีนก็คือถ้าใครฉีด2เข็มก็มาได้เลยส่วนมันจะมีแอสตราที่ฉีดเข็มเดียวแล้วก็มาได้เลยถ้าแบบว่ายังไม่ถึงเวลาฉีดเข็ม2
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็คนที่ติดโควิดก็เอาเอกสารไปรับรองแพทย์มาด้วย
อ่าคนที่เคยติดอืม
ใช่ คนที่เคยติดก็คือเอกสารไม่เกิน3เดือนถ้าเกิน3เดือนเธอต้องไปฉีดวัคซีน
อ่า แล้วก็ต้องเอาใบวัคซีนมาที่นี่อีก
ใช
ประมาณนั้น
่เอามาด้วยหลักฐานต่างๆหรือไม่ก็หมอพร้อมจบ
ใช่ โอเค แอปเนาะเป็นแอปพลิเคชัน
ใช่
ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำคัญคือการหาข้อมูลคือการแบบ search ดูก่อนก็ได้ในเน็ตจะมาเนี่ยมายังไงนะครับทุกคนข้อมูลที่ฟาอันพูดถึงเนี่ยก็คือข้อมูลณวันที่ฟาอันมาแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ปล่อยออกไปหรือหลังจากที่ทุกคนเห็นคลิปนี้เนี่ยกฎมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าดูตอนนี้ก็คือโอเคนะครับทุกคนสำคัญนะสำคัญก็คือศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับทุกคนแต่หลักๆก็ตามที่ฟาอันสรุปไปได้เลยนะครับทุกคนประมาณนั้นเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์นะครับทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะโอเคปิดคลิปจ้ะสำหรับวันนี้ฟาอันสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย